ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะสำหรับใครที่ติดตามข่าวเศรษฐกิจต่างประเทศกันมาบ้าง ก็น่าจะเคยได้ยินข่าวหนี้สาธารณะของสหรัฐที่เลวร้ายขึ้นมาก จนถ้ารัฐบาลสหรัฐไม่เพิ่มเพดานหนี้เนี่ยก็จะทำให้รัฐบาลผิดชำระหนี้ แล้วก็จะส่งผลต่อเสถียรภาพของเศรษฐกิจโลกเป็นอย่างมาก แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถึงแม้หนี้สาธารณะเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทุกประเทศมี แล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆในวงการการเมือง โดยเฉพาะในเวลาที่ฝ่ายค้านเนี่ยหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อโจมตีการทำงานของรัฐบาล แต่จนตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะว่าหนี้สาธารณะเนี่ยมันคืออะไร เหมือนหนี้ที่เรามีไหม และการที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีเนี่ยมันน่ากลัวจริงหรือเปล่า ในวันนี้ The Briefer ชวนมาหาคำตอบกัน เพราะประเด็นเศรษฐกิจธุรกิจเข้าใจง่ายกว่าที่คุณคิดค่ะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูกันก่อนนะคะว่าหนี้สาธารณะเนี่ยมาจากไหน และทำไมรัฐบาลของทุกประเทศต้องกู้เงิน ซึ่งถ้าจะให้อธิบายกันอย่างง่ายๆเนี่ยหนี้สาธารณะเนี่ยก็เหมือนหนี้ทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ที่ผู้กู้จะกู้เงินก็ต่อเมื่อมีรายได้ไม่พอรายจ่าย หรือในกรณีของรัฐบาลก็คือไม่สามารถเก็บภาษี ซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักมากพอมาใช้จ่ายในกิจการของรัฐได้ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินประกันสังคม จ่ายเงินเดือนให้ข้าราชการ ลงทุนในโครงการต่างๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ หรือให้เงินช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่เกิดวิกฤตต่างๆ ทำให้หนี้สาธารณะ มักจะเพิ่มขึ้นมากเวลารัฐบาลต้องการเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจ หรือแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจ เช่นตอนที่เกิดวิกฤตการเงิน เกิดอุทกภัยน้ำท่วม หรือเกิดโรคระบาด โดยสำหรับรัฐบาลเนี่ยแหล่งของเงินกู้ดังกล่าว อาจเป็นสถาบันการเงินระหว่างประเทศอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ หรือธนาคารโลก หรือรัฐบาลต่างประเทศ แต่ถึงแม้การกู้เงินจากสถาบันต่างประเทศจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนรู้กัน แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าแหล่งเงินกู้สาธารณะที่รัฐบาลได้มาเนี่ยก็มาจากกระเป๋าเงินของธุรกิจและประชาชนภายในประเทศนี่แหละค่ะ เพราะในปัจจุบันเนี่ยเงินที่รัฐบาลได้มาส่วนมาก จะมาจากการออกพันธบัตรรัฐบาล หรือว่าหุ้นกู้รัฐบาล ที่รัฐบาลออกไว้ให้ธุรกิจและประชาชนซื้อทิ้งไว้เป็นการฝากเงิน เพื่อรอรับดอกเบี้ย แล้วก็ถอนเงินออกมาเมื่อถึงระยะเวลาที่กำหนด โดยจากข้อมูลของสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ ในปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ประเทศไทยมีหนี้สาธารณะทั้งหมดประมาณ สิบจุดแปด ล้านล้านบาท คิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และจากทั้งหมดนี้เป็นหนี้ภายในประเทศ หรือหนี้ในสกุลเงินบาท ไปแล้วถึง เก้าสิบแปดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ประเทศไทยถือว่ายังบริหารการกู้เงินได้ดีพอสมควร เพราะหนี้สกุลเงินบาท บริหารได้ง่ายกว่าหนี้สกุลเงินต่างประเทศมากๆ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ย หลายๆคนอาจจะกังวล เพราะขึ้นชื่อว่าหนี้ หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะมันสะท้อนว่าคนคนนั้นไม่มีวินัยทางการเงิน ไม่สามารถหารายได้ได้มากพอรายจ่ายที่ออกไปได้ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย ก็เหมือนกับในกรณีกู้หนี้ยืมสินทั่วไปนะคะ การเป็นหนี้อาจไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป หากการกู้ยืมเงินนั้นเป็นเพื่อช่วยพยุงตัวเองไม่ให้ล้มในช่วงเกิดวิกฤต หรือเป็นไปเพื่อมาลงทุนในธุรกิจหรือโครงการที่คุ้มค่าที่สร้างรายได้และกำไรมากพอให้เราไม่ผิดชำระหนี้ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นหนี้สาธารณะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนะคะ เพราะทุกประเทศต้องยอมเป็นหนี้อยู่แล้วเพื่อให้ประเทศโตต่อไปได้ เพราะยังไงก็ตามนะคะ คนที่ต้องรับภาระในด่านสุดท้ายหากรัฐบาลกู้เงินมาแล้วไม่สามารถบริหารหนี้สาธารณะได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ก็คือประชาชน เพราะถ้ารัฐบาลกู้เงินมาและไม่สามารถหาเงินมาใช้หนี้ได้ สองสิ่งที่รัฐบาลจะทำก็คือเพิ่มรายได้และก็ลดรายจ่ายลง ซึ่งแน่นอนว่าแหล่งรายได้ที่ว่าก็คือประชาชนที่อาจจะต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้น และการตัดค่าใช้จ่ายที่ว่าก็คือการตัดค่าใช้จ่ายที่จะใช้กับประชาชน ซึ่งอาจจะสะท้อนออกมาในรูปแบบการผิดชำระค่าจ้างข้าราชการ การลดสวัสดิการ หรือการชะงักของโครงการต่างๆ ที่มีประโยชน์กับประชาชน เช่นการสร้างถนน และโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ เพราะฉะนั้นอาจจะสรุปได้ง่ายๆนะคะว่าการกู้เงินของรัฐบาลเนี่ยแท้จริงแล้วก็เหมือนการกู้เงินของเอกชนนั่นเอง เพราะว่าคนเราจะกู้เงินก็ต่อเมื่อเกิดวิกฤต เกิดเหตุสุดวิสัย หรือมีความจำเป็นในการใช้เงิน หรือว่าต้องการเงินลงทุนมาใช้ในโครงการ หรือธุรกิจต่างๆ ที่เราหวังว่าจะสร้างรายได้และผลกำไรให้แก่เราในอนาคตได้ ซึ่งถ้ากู้มาแล้วสามารถนำเงินกู้นั้นมาใช้ลงทุนได้อย่างชาญฉลาด จนได้ผลกำไรกลับมาเนี่ย การกู้เงินนั้นก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่านำมาใช้ในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ หรือว่าลงทุนผิดพลาด จนขาดทุนและไม่สามารถหาเงินมาชำระหนี้ได้ ผลเสียทั้งหมดก็จะตกมาอยู่ที่ผู้กู้ เพราะฉะนั้นเราในฐานะเจ้าของประเทศเนี่ยก็ต้องเอาใจใส่นะคะว่าผู้แทนของเรากู้เงินมาเท่าไหร่ กู้เงินมาทำอะไร และนำมาใช้เพื่อประโยชน์ของเราจริงๆหรือเปล่า เพราะผลสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงแม้หนี้สาธารณะจะเกิดจากการตัดสินใจของคนไม่กี่คนในรัฐบาล แต่ถ้าเกิดมีการบริหารหนี้สาธารณะที่ผิดพลาด คนที่รับภาระทั้งหมดก็คือพวกเราทุกคนนี่แหละค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Spotlight ด้วยนะคะ